สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินกุ้งนึ่งกันนะคะ ซึ่งจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ มา เราจะเปิดให้ดู นี่ซีฟู้ด นี่ กุ้งใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ มา ยั่วๆ นะคะ นี่เราจะมาจิ้มให้ดู อร่อยมากทุกคน สุดยอดเลย น้ำจิ้มอร่อยมาก ซึ่งนี่ก็หัวกุ้งค่ะทุกคน ดูดิ น่ากินมาก นี่น้ำจิ้ม เผื่อไม่เห็นน้ำจิ้ม มา อร่อยมาก แซ่บ น้ำจิ้มอร่อยก็อร่อยมาก แซ่บ ดูทุกคน อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อย ใกล้จะหมดแล้วด้วย มันกุ้ง หมดเกลี้ยงจ้ะ อร่อย ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูจบนะคะ บ๊ายบาย